โอเคทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในกิจกรรมล่าเปเล่ไอคอน ที เอ็ม กันนะ และก็อันนี้คือรางวัลผู้จัดการ <laughs> รางวัลผู้จัดการก็จะมีแบบตั้งแต่ สามแสน เอฟ ซี ขึ้นไปนะ ต้องเลือกซ้ายหรือขวานะคะ ไม่ ไม่สามารถที่จะได้ทั้งหมดนะ ต้องเลือกเอานะ ขวาร้ายซ้ายดี ลองเสี่ยงดวงกันดูนะทุกคนอันนี้มันจะมี Epic แล้วก็ Legend นะ ถ้า Legend นี่ร้อยครั้งนี่ สองแสน เอฟ ซี ก็ สองพัน บาทนะ ถ้าเป็น Epic อะร้อยครั้งก็พันอ่ะแสน เอฟ ซี เท่ากับ หนึ่งพัน บาทเนาะ แต่มิ้นว่ามิ้นอะน่าจะเป็น Legend เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะได้ลุ้นกว่าก็กดไปเลย ห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันจะรวยมันก็ต้องรวยแต่ถ้ามันไม่รวยมันก็นั่นแหละ ตามนั้นแหละค่ะทุกคน แล้วมิ้นไม่ค่อยมีโชคกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะ บอกเลย จะเปิดการ์ดจะลุ้นอะไรอย่างเงี้ย โคตรจะไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ Legend ละกัน ร้อยครั้งแรก ไป ปุ้ง โอเค ได้ ticket มา แล้วก็ อุ้ยได้เยอะอยู่นะ ticket อะ แต่ดูดิ ได้เงินล้วนเลย <laughs> ได้เงินล้วนเลยทุกคน โอ้ my god มันก็ดีนะได้เงินอะ มันก็ร่ำรวยอยู่นะ แต่แบบ ไม่มีการ์ดอื่นให้ให้ให้มาลุ้นเลยอะ พวกบวกป่งบวกแปดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลย เฮ้ย อันนี้ก็ จะไปยังไงดีอีก เอาอีกสักร้อยครั้งแล้วกัน ไป เฮ้ย ถามจริง อุ้ยได้ ticket อย่างเยอะอะ แต่ดูดิ ได้เงินอีกแล้ว แล้วก็ได้การ์ดอันเดียว ไม่รู้ว่ามีคนอื่นเปิดได้ ticket เยอะสุดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปอีกสักร้อยครั้ง ต้องแบบสงบนิ่งแป๊บหนึ่งอะ <laughs> สงบนิ่งก่อนก่อนกดอะ ทำใจลำบากอยู่เหมือนกันนะ โอ้ ร่ำรวยจริง อันเนี้ยร่ำรวยจริง ได้เงินอย่างเดียวเลย สงสัย จี เอ็ม จะรู้ว่าเราต้องการเงินตอนเนี้ย เอาละเอาละ เหลืออีก ถ้าเรากด regen เรากดได้อีกแค่สองครั้งนะ สามครั้งนี่คือเงินล้วนเลยนะ การ์ดบวกแปดไม่ออกให้เราเลย มันเลิศนะ ได้เงินมันก็ดี แต่ถ้ามีการ์ดมาบ้างก็ พอให้แบบ ได้ลุ้นหน่อยเนาะ โอเค ไป เฮ้ย ดูดิ ถามจริง มันจะมีใครกดได้แต่ได้แต่เงินอย่างนี้ไหม อันนี้เราอยากรู้นะ อันนี้เราถามหน่อย กดมาแล้วแบบไม่ได้การ์ดอื่นอะมีไหม มีคนไหม มีคนที่กดได้แต่เงินไหม ครั้งสุดท้ายละ ลังเล ลังเล แต่ไม่เอาหรอกเราเอา regen นี่แหละ ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆมันก็จะ full แล้ว ก็ให้มัน full ไปเลยสิ โอเค โอ้โห เอ้ยการ์ดเยอะแต่ดูดิ ได้อะไรเนี่ย โอ้ ได้เงินอย่างเยอะอะ โอเค เดี๋ยวเรามา รับรางวัลผู้จัดการเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนตั๋วกัน รางวัลผู้จัดการของเรา อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาเลือกนะ ต้องเลือกก่อนว่า ถ้าเพราะว่ามันเลยสาม ถ้าเกิดเลย สามแสน เอฟ ซี เนี่ยมันต้องเลือกนะ ซ้ายหรือขวานะ เดี๋ยวมิ้นก็จะเลือกแบบว่า ไปอย่างไวเลยนะ ได้ตั๋วมา ticket มา สามร้อยเก้าใบนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกแบบ ให้ไวให้ไว เรียบร้อยทุกคน และนี่คือผลประกอบการที่เราได้มานะ สิบใบเทาของเรา เดี๋ยวเรารับก่อน เออเราน่าจะเดี๋ยวเราขอเปิด บี พี ก่อนแล้วกันเนาะ มันเยอะเกินนะ เรามีอยู่ สี่หมื่นสามพัน นะ ไม่รู้ว่าได้เยอะไหมอะ จะถึงล้านไหม แต่ว่ามันได้เงินเยอะมากเลยนะ เยอะจนตาลาย งง งงกับเงินจนตาลาย โอเค ดูดิ เราอยากรู้ว่ามันมีคนแบบมีใครไหมที่เปิดแบบว่า เอ่อ เติมหนึ่งหมื่นแล้วเปิดมาได้แต่เงินอย่างเดียวอะแบบไม่ได้การ์ดมาลุ้นหมายถึงว่าอีตรงที่เรากดเลือกพวก Epic Legend อะไรแบบนี้นะ อยากรู้เลย <laughs> แล้วเราไม่ได้แต่เราได้แต่เงินอะดูดิ จี เอ็ม ใจดีเกิน เห็นว่าเรายากจนนะดิ โอเค หมดละ ไป หกสิบชิ้นสุดท้าย ได้ขึ้นมา ก็เฮ้ยได้ประมาณล้านล้านอยู่นะ ได้เงินมาล้านล้านอยู่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใบแรกกัน มันต้องมาแล้วป้าบวกแปดละ เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ย อันนี้คือ อันนี้คือการ์ดบวกแปดที่ว่าถ้าเราเติมครบหนึ่งพันเราจะ เราจะได้ใบนี้เลยนะ โอ้โห ไปต่อเลย ไม่คุ้มเลยเมื่อกี้เนี้ยพันหนึ่งได้เมื่อกี้ ถ้าเกิดเติมแค่พันเดียวได้เมื่อกี้เนี้ย โอ้โห เศร้า ไป เฮ้ยถามจริง โอ้จะรั่ว <laughs> จะรั่ว โอ้ได้ไอคอน อันนี้อะไรอะ ที เอ็ม ป่ะ ไป เฮ้ย ไฟมา อิตาลีนะ กองหน้านะ โซล่าเหรอ ถ้ากองหน้า นั่นไง โอ้ สี่แสน นี่มันตัวถูกสุดในการ์ดเลยปะเนี่ย <laughs> ไปอีกสักใบไอคอน ร้อยสิบ เฮ้ย เฟอร์ดินานด์ตำนานแมนยูนะ ใจร้ายเกิน จี เอ็ม จะรั่ว คือเปิดอย่างต่อเนื่องอะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรแล้วอะตอนเนี้ย ดูดิ โอ้ ถึงกับกุมหัวเลย บวกเจ็ด ถามจริง แก แกฆ่าฉันเถอะ ใบต่อไป ฮ่า ทุกคน มันต้องได้สักใบสิใช่ไหม มันต้องมาสักใบดิ ไปละ เฮ้ย ไฟมา ผมไม่อยากตื่นเต้นเลยอะ แบ็ค เอเวอร์ตันเหรอ แบ็คเอเวอร์ตันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โคแมน โอ้ บวกเจ็ด เราถามจริง บวกเจ็ดหกแสน จะให้บวกแปดก็ไม่ได้ โอ้ ไปเลย อืม คือเราเปิดแบบอย่างไวเลยนะ เราไม่รู้ว่ามันจะมีช็อตดีๆให้เรามั่งหรือเปล่านะ เฮ้ย ไฟมาอีกแล้ว สเปน ประตู โห อาร์เซนอล ลายาเลย ถ้างั้นน่ะ บวกแปดมาที
Nope.
เฮ้ย เอาดีๆ บวกเจ็ดเฉย <laughs> บวกเจ็ดก็ร่ำร้องดี <laughs> โอ้ย เสียใจนะเนี่ย <sighs> มา ใบนี้ อีกหนึ่งใบ ใบสุดท้ายแล้วนะ ก่อนไป ไปดูในแพ็คนะ ที่สองกล่องสุดท้ายอะค่ะ เรายังไม่ได้เปิดนะอันนั้นอะ อันนี้ใบสุดท้ายของรางวัลผู้จัดการ อุ้ยอังกฤษ ซี ดี เอ็ม อาร์เซนอล ไลท์เหรอ นั่นไง เฮ้ย บวกแปด โอเค สองล้านได้อยู่ โอ้ มันก็ยังมีความรู้สึกว่าเราต้องไปฟอกไตอยู่ดีอะ <laughs> รู้สึกได้อะ ว่ามัน ว่ามันต้องไปฟอกไตอะ ทุกคน สองกล่องสุดท้าย เรามาดูกัน สองกล่องสุดท้ายของเรา คุ้ม ไม่คุ้ม คุ้ม ไม่คุ้ม โอเค วิได้ เจ็ดถึงแปด แล้วก็ได้ไอคอนอันนี้เหรอ ที เอ็ม เหรอ โอเค ร้อยยี่สิบ นะ ไอคอน ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเราไปเปิดไอคอนก่อน คงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะ ไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> อย่าไปคิดนาน มันแบบเสียเวลา ไป อ้าว กดไม่ไป จะว่า ยังไงไฟมันก็ต้องมาเนาะ อันเนี้ย เพราะมันร้อยยี่สิบบวกอะ สเปน โอ้ กองหลัง โอ้โห ถามจริงๆ เขาชื่ออะไรนะ เยโร่เหรอ คนเนี้ย ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นใบนี้เอาแล้วกัน ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจของอาจารย์คง โอมเพียง โปรดช่วยให้ใบนี้เป็นบวกแปดทีด้วยเถิด อันนี้มันเป็นเจ็ดถึงแปดนะ ถ้ามันให้เจ็ดมานี่คือแบบใจร้ายมากๆนะทุกคน ไป ต้องมาปะ ใบเนี้ย มันมีความรู้สึก <laughs> รู้สึกไปก่อน เฮ้ย โปรตุเกส เอาแล้ว พี่โดปะเนี่ย เฮ้ย ปีก ฟิโก้เหรอ ฟิโก้ เฮ้ย ร้อยยี่สิบหก สี่พันห้า ไม่ใช่ สี่พัน สี่ล้านห้า เฮ้ย ดีใจจนพูดผิด สี่ล้านห้า ฟิโก้ ซีซี เนี่ยตั้งแต่ เล่นเกมนี้มานะ ไม่เคยรู้สึกแบบลุ้นอะไรขนาดนี้เลยเนี่ย อันนี้ครั้งแรกนะเนี่ย มันเป็นการเติมแล้วแบบรู้สึกลุ้นอะ สี่ล้านห้า โอเค ขอบคุณอาจารย์คงมากๆนะคะ ที่ช่วย มิ้นไว้